ล่าสุดค่ะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เปิดโครงการเผยแพร่ผลการประเมินความเสี่ยงระดับชาติ และยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และเผยแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง โดยภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีดร.ปิยพันธ์ปิงเมืองค่ะเลขาธิการปปง.เป็นประธานในการเปิดโครงการค่ะ โดยที่ผ่านมาประเทศไทยค่ะได้ประเมินความเสี่ยงระดับชาติมาแล้วถึง2ครั้ง โดยครั้งนี้เป็นครั้งที่3ค่ะ โดยจากการประเมินความเสี่ยงด้านการฟอกเงินพบว่าความผิดที่เสี่ยงสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่การทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ 2 ยาเสพติดค่ะ 3 การพนัน 4 การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และ 5 การฉ้อโกงประชาชน โดยรวมคิดเป็น 2% ของ GDP ค่ะ หรือประมาณ 351,360 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการจัดทำยุทธศาสตร์ด้าน MLTF และ PF ค่ะ ร่วมกันระหว่างสำนักงานปปง.ค่ะ สำนักงานศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 40 หน่วยงานค่ะ โดยได้นำผลการประเมินความเสี่ยงระดับชาติมาจัดทำยุทธศาสตร์ AML ค่ะ CFT เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ